การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางประมุง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ รวม ยี่สิบสอง คน โดยมีนางสาวรัชดาพิมพ์นพพันโชติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ มีผู้ติดเชื้อภายในพื้นที่เพิ่มขึ้น ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้แสดงความคิดเห็นร่วมกัน สรุปได้ว่าโรงเรียนยังไม่ควรจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ คณะครูได้เยี่ยมบ้านนักเรียน เก็บข้อมูลความพร้อมของนักเรียน และสอบถามความพร้อมผ่าน Google Form พบว่านักเรียนร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ นักเรียนร้อยละ สิบห้าจุดห้าศูนย์ ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ นักเรียนร้อยละ สามสิบหกจุดสองศูนย์ มีความพร้อมด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต นักเรียนร้อยละ หกสิบสามจุดแปดศูนย์ ไม่มีความพร้อมด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จึงได้ร่วมกันหาแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมตามความพร้อมของนักเรียน สาม รูปแบบ ได้แก่ On Hand On Demand และออนไลน์ การกำหนดแนวทางการบริหารจัดการ และการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ให้เกิดความปลอดภัย มาตรการชัด ปฏิบัติเข้ม ตามแนวนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ประชุมผู้ปกครองแต่ละระดับชั้น โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน การดูแลตนเองและบุตรหลาน ให้ห่างไกลจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านไลฟ์สด เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูประจำชั้น ชี้แจงรูปแบบการจัดการเรียนการสอน บทบาทของผู้ปกครอง และขอความร่วมมือให้ติดตามการเรียนของนักเรียนอย่างใกล้ชิด จัดอบรมคณะครูจัดทำสื่อการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยการใช้โปรแกรมต่างๆ คณะครูทุกคนจัดทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนแต่ละรายวิชาทุกระดับชั้น จัดทำสื่อการเรียนการสอนทำมือ คัดเลือกสื่อที่เหมาะสม จัดทำใบงานตามความพร้อมของนักเรียนแต่ละบุคคล จัดทำสื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด คณะครูประสานผู้ปกครอง สร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง ระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครอง ระหว่างครูประจำชั้นกับนักเรียน เช่น ไลน์เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ ไลน์ประจำชั้นเรียน ไลน์ประจำวิชา Messenger ประจำชั้นเรียน Facebook โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ และ YouTube โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ เพื่อแจ้งข่าวสาร ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน ได้แก่การเปิดเรียน การนัดหมายรับส่งใบงาน และประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียนต่างๆ คณะครูจัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบ ได้แก่ On Hand On Demand และออนไลน์ รูปแบบ On Hand สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยี โดยคุณครูแต่ละรายวิชาจัดทำใบงาน จัดเตรียมหนังสือเรียน แบบฝึกหัด พร้อมอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนทุกคน โดยมีการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้มีใบงานที่น้อยลง กำหนดวันเวลารับส่งใบงาน ผ่านการติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์ มีการกำหนดมาตรการคัดกรอง และดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการคัดกรองนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนเมื่อเข้ามาในโรงเรียน โดยมีการวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนมีมาตรการในการรับส่งใบงาน โดยแต่ละชั้นจะนำบรรจุใส่ถุง แยกเป็นรายบุคคล ขณะรับส่งจัดระยะห่างแต่ละช่วงชั้น มีการล้างมือหลังจากรับใบงาน และพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ใบงานที่รับส่ง รูปแบบ On Demand สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์สื่อสารบางช่วงเวลา คณะครูทุกคนจัดทำคลิปวิดีโอประกอบการเรียนการสอน ซึ่งสอดคล้องกับใบงาน คุณครูแต่ละรายวิชาสร้างช่องทางการติดต่อสื่อสาร ได้แก่ ไลน์ Messenger Google Classroom กับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อรับลิงก์วิดีโอและสอบถามเกี่ยวกับการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา รูปแบบออนไลน์ สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์สื่อสาร และสัญญาณอินเทอร์เน็ต คุณครูนัดหมายวันเวลา และช่องทางการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Meeting Google Meet โดยคุณครูสามารถอธิบาย สอบถามความรู้ความเข้าใจ ทดสอบ ประเมินผล และสื่อสารกับนักเรียนได้โดยตรง ซึ่งจากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา พบว่าการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ทำให้นักเรียนเข้าใจ มีผลสัมฤทธิ์ และประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนมากกว่ารูปแบบอื่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ เช่น เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมถวายพระพรออนไลน์ คณะครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ระลึกนึกถึงพระคุณของมารดา เนื่องในวันแม่แห่งชาติ การจัดกิจกรรมทักษะชีวิต คณะครูได้ประสานผู้ปกครองในการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีชีวิต เพื่อเพิ่มทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ได้เรียนรู้การทำงานในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำงานบ้าน การปลูกต้นไม้ ปลูกผัก การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า การประกอบอาหาร การช่วยผู้ปกครองประกอบอาชีพสานตะกร้า ทำมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม พับผ้าโหลเป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะในการดำรงชีวิต มีรายได้ระหว่างเรียน ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ร่วมกับครอบครัว การนิเทศภายใน โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ ดำเนินการนิเทศภายใน โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบร่วมพัฒนาสำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ วัคซีนโมเดล ประกอบด้วยการดำเนินงาน เก้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ ขั้นที่สอง กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายการนิเทศร่วมกัน Vision ขั้นที่สาม กำหนดหัวข้อการนิเทศ Assessment ขั้นที่สี่ พิจารณาเลือกผู้นิเทศ Co-working โดยกำหนดผู้นิเทศจำนวนสองคน คนที่หนึ่งคือผู้อำนวยการโรงเรียน คนที่สองคือผู้รับการนิเทศเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกผู้นิเทศด้วยตนเอง โดยพิจารณาจากบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละรายวิชา มีบุคลิกที่แสดงถึงกัลยาณมิตร และสามารถแนะนำชี้แนะแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ได้อย่างเหมาะสม รูปแบบการพิจารณาเลือกผู้นิเทศ หนึ่ง แบบจับคู่ ผู้รับการนิเทศ และผู้นิเทศ ต่างฝ่ายต่างนิเทศซึ่งกันและกัน อาจสอนระดับชั้นเดียวกัน อาจเคยทำงานร่วมกัน สนิทสนมกัน สอง แบบเลือกผู้เชี่ยวชาญ ผู้รับการนิเทศเลือกผู้นิเทศจากความเชี่ยวชาญของผู้นิเทศ ที่สามารถเป็นต้นแบบการจัดการเรียนการสอนรายวิชานั้นๆ สาม แบบข้ามระดับ ผู้รับการนิเทศเลือกผู้นิเทศข้ามระดับชั้น ข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้รับการนิเทศต้องการผู้ที่สามารถแนะนำ ชี้แนะแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน รูปแบบออนไลน์ที่แปลกใหม่ เพิ่มเติมจากที่เคยได้รับคำแนะนำมาก่อน ขั้นที่ห้า ดำเนินการนิเทศรูปแบบต่างๆ โค้ช ทั้งประเมินแบบไม่เป็นทางการและแบบเป็นทางการ การนิเทศการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์แบบไม่เป็นทางการ หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนสอบถามกระบวนการสอนและผลการจัดการเรียนการสอน ระหว่างประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำเดือน สอง ผู้อำนวยการโรงเรียนพูดคุยสอบถาม และให้กำลังใจนักเรียนและคณะครู ระหว่างการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet การนิเทศการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์แบบเป็นทางการ ผู้นิเทศรับชมคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ผู้รับการนิเทศนำเสนอกระบวนการ เทคนิคการสร้างแรงจูงใจ การติดต่อสื่อสาร ผลงานนักเรียน ปัญหา อุปสรรค และแนวทางการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ผู้นิเทศพูดคุยสอบถามนักเรียนและผู้ปกครอง เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ สอบถามความพึงพอใจ ปัญหาการติดต่อสื่อสาร และให้คำแนะนำแก่ผู้รับการนิเทศ ขั้นที่หก พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน Innovation คุณครูผู้รับการนิเทศนำข้อเสนอแนะจากการนิเทศมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ เจ็ด สร้างเครือข่ายเผยแพร่ network โรงเรียนมีการจัดทำช่องทางการเผยแพร่คลิปการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ผลงานของนักเรียน และได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ Facebook โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ YouTube โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ ขั้นที่ แปด ประเมินผล Evaluation ผู้นิเทศประเมินผลการนิเทศภายใน ร่วมกันนำมาปรับปรุง และจัดทำ Google Form สอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองและนักเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และสอบถามความพึงพอใจของคณะครูต่อรูปแบบการนิเทศแบบร่วมพัฒนาสำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์วัคซีนโมเดล ขั้นที่ เก้า การสะท้อนผลเพื่อพัฒนารูปแบบการนิเทศ ผลสำเร็จที่ได้จากการนิเทศภายใน โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบร่วมพัฒนาสำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ วัคซีนโมเดล คณะครูมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ทั้งการใช้เทคโนโลยี การพัฒนานวัตกรรม เทคนิคการจัดการเรียนการสอน การสร้างแรงจูงใจในการเข้าเรียนของนักเรียน การเพิ่มช่องทางการสื่อสารระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ มีความสุขในการเรียน มีสมรรถนะ และมีทักษะพื้นฐาน ผู้ปกครองพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ การประสานองค์กรและบุคลากรภายนอก เพื่อมาสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆ โรงเรียนมีการประสานหน่วยงานต่างๆ จากหลายภาคส่วน เพื่อสนับสนุนวัสดุ อุปกรณ์ และบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ในการป้องกันการติดเชื้อ และดูแลความสะอาด ความปลอดภัยของอาคารสถานที่ ให้พร้อมสำหรับการบริการนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อราชการ ได้แก่ เทศบาลตำบลบางประมุง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าซุด ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่อสม มหาวิทยาลัยภาคกลาง และร้านค้าต่างๆ เป็นต้น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คณะครูติดตามนักเรียนให้เข้าเรียน ส่งใบงานที่มีความสมบูรณ์ ส่งคลิปวิดีโออย่างสม่ำเสมอ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ปกครองในการดูแลการเรียนของนักเรียน คุณครูมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน เพื่อเป็นค่าอินเทอร์เน็ตขณะเรียนออนไลน์ มอบโทรศัพท์มือถือมือสองให้กับนักเรียนสำหรับเรียนออนไลน์ โรงเรียนมีการมอบเงินอาหารกลางวัน นมกล่อง หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และน้ำปลาให้กับนักเรียนทุกคนไว้ประกอบอาหาร มอบเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน มอบทุนเสมอภาคให้กับนักเรียนที่ได้รับจัดสรรทุน คณะครูประสาน ติดตาม และให้กำลังใจนักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า การวัดและประเมินผล คณะครูแต่ละรายวิชา วัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริงแบบบูรณาการ พิจารณาจากภาระงานที่มอบหมายให้นักเรียนได้ปฏิบัติ สังเกตพฤติกรรมระหว่างการเรียนออนไลน์ จากใบงาน ผลงานนักเรียน คลิปวิดีโอ และกิจกรรมทักษะชีวิต ผลการดำเนินงานบริหาร และจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ได้รับเกียรติบัตร มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา แบบร่วมพัฒนา สำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ วัคซีนโมเดล ที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ และเงินรางวัล ห้าพัน บาท การประกวดสมาร์ทเพจความรู้ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ To be Number One จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับรางวัลการประกวดคลิปสั้น โครงการส่งเสริมทักษะ รณรงค์ป้องกันยาเสพติด เหล้าบุหรี่ จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง โดยได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม ระดับประถมศึกษา และเงินรางวัล ห้าร้อย บาท สาม รางวัลชมเชยระดับก่อนประถมศึกษา เด็กหญิงพิทยาจำปา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดเรียงความเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวรัชดาพิมพ์นพพันโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ ได้รับเกียรติบัตร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีสมรรถนะขั้นสูง ในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ การเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัล ห้า วิถีคุณภาพ ความปลอดภัยมาตรการชัด ปฏิบัติเข้ม ได้รับรางวัล ห้า วิถีสู่คุณภาพ การบริหารจัดการเยี่ยม เฉพาะเจาะจง หนึ่ง โมเดล และการบริหารจัดการ